สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับกลับมาพบกันกับผมดงควายไทยพัฒนานะครับเด้อ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานครับ เลิกงานเสร็จพอดีรถเสียครับ รถเสียก็เลยได้ย่างเอา ครับวันนี้ย่างกลับที่พักครับ วันนี้ก็เลยแวะเวียนมาทักทายพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็ มีด้วย ด้วยมีข่าวสิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องครับผมว่า พอดีว่าสิบ่ไลฟ์สดแล้วพอดีมีโอกาสย่างกลับหม้องพักครับผมพอดีเลิกงานเสร็จไปสตาร์ทรถรถสตาร์ทบ่ติดนะครับก็เลยต้องย่างกลับ นะครับก็บ่ไกลปานใดครับผม ย่างไปตามทางย่างนี่ไปจนถึงหม้องพักอะครับ พอดีมื้อนี้สิมีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องครับผมเรื่อง อันดับแรกเรื่อง พอดีทั้งฟาร์มลุงอรุณฟาร์มนะครับเพิ่นฝากแจ้งเข้ามาว่าเพิ่นส่งรูปควายมาให้ผมเบิ่ง นะครับมีลูกพันธุ์งามๆแล้วก็แม่พันธุ์นะครับราคาบ่แพงราคาอยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ หลักหมื่นจนถึงหลักแสนสองหมื่นบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่จะขายงวดนี้ราคาควายที่เป็นสิขายเป็นควายควายรุ่นแล้วควายนาง อยู่ที่บ่เกินแสนสองแสนห้ามานี่แหละที่เพิ่นบอกราคาผมมาเด้อ ผมจำได้บ่เบิดสุตัวครับแต่บอกราคาคร่าวๆเอาว่าราคาสูงสุดก็ประมาณนี้แหละบ่เกินแสนห้าแสนสองนี่แหละส่วนใหญ่สิแสนสอง แสนหนึ่ง แล้วก็ เท่าใดก็ เอ๊ะเท่าใดเนาะ จำบ่ได้ครับมีหลายตัว นะครับแต่ส่งมาให้ผมเบิ่งมีแต่เอ่องามๆหั่นล่ะ นะครับก็ยังบ่ได้เห็นตัวจริงก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงเด้อครับพิจิตรเด้อลุงอรุณฟาร์มพิจิตรเด้อครับมัน เอ่อหม้องนั้นมันสิมีปักหมุดไว้แล้วนะครับพิมพ์ไปว่าลุงอรุณฟาร์มหม้องนั้นก็สิมีขึ้นแผนที่เลยใน จี พี เอส เด้อ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องคันสนใจ ผมจำเบอร์โทรของ อ่าพี่เสกพี่ลุงเพิ่นบ่ได้เด้อก็ เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนะครับผมสิใส่ข้อมูลไว้ใต้คลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องข้อมูลไว้ใต้คลิปรายละเอียด พ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปเปิดเบิ่งเอาเด้อ ผมจำบ่ได้เดี๋ยวคันแม่นว่า กลับไปถึงห้องคันทักมาในแชทเดี๋ยวผมสิพิมพ์เบอร์โทรให้ เด้อครับแต่ตอนนี้ผมจำบ่ได้แต่ว่าบอกประชาสัมพันธ์ซื่อๆว่าเพิ่นมีแบ่งลูกพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่เด้อเป็นควายรุ่นนะครับ ผมเบิ่งรูปแล้วก็งามงามเติบ ยังบ่เห็นตัวจริง ฝากพ่อแม่พี่น้องว่าผู้ใดสนใจมีโอกาสแวะเวียนผ่านไปก็เข้าไปเบิ่งเอานะครับเด้อ บอกข่าวให้ฮู้ซื่อๆ นะครับพอดีเพิ่นฝากแจ้งมาก็เลยมาไลฟ์สดแจ้งพ่อแม่พี่น้องครับผม แล้วก็ช่วงนี้ อุ้ยรถมา ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้ออาจสิ พอดีว่า ผิดแผนครับพ่อแม่พี่น้องว่าสิ พาพ่อแม่พี่น้องนี่ไปเบิ่งควายนะครับไปเบิ่งควายนะครับ หลายๆหม่องหลายๆที่ ที่ผมได้ล็อกเป้าเอาไว้นะครับได้ ตั้งใจไว้แต่ว่ามันติดโควิดครับติดโควิดก็เลยบ่ได้ออกไปไส แต่พ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็เลยขอขออนุญาตแจ้งข่าวว่า ตามกำหนดการนี่ผมมีแผนที่ไปถ่ายคลิปหม่องที่หม่องที่เป็นแหล่งควายงามอะนะแหล่งควายงามนะครับหลายๆหม่องที่ยังบ่ค่อยได้เปิดเผยที่สิไปถ่ายแต่พอดีติดปัญหาโควิดก็เลยต้องถ่ายเฉพาะในเขตพิโลกนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ถ้าติดตามพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายงามของชาวบ้านนะครับของกลุ่มเกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงควายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอาทิตย์หน้าก็สิได้เบิ่งวิดีโอก็อาจจะน่าสิวันจันทร์นะครับจันทร์หรืออังคารนี่แหละสิได้เบิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวถ่ายติดตามช่วงนี้ก็สิเฮ็ดคลิปออกมาอาทิตย์ละเที่ยครับเดี๋ยวถ่ายไว้ก็สิเก็บเอาไว้ตัดค่อยๆทยอยตัดต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมตอนนี้ผิดแผนไปเบิดต้องขออภัยครับตั้งใจว่าสิให้เบิ่งคลิปกันแบบต่อเนื่องยาวๆหลายๆคลิปเลยบัดนี้มันติดปัญหานะครับตอนนี้รู้สึกว่าสิจักสิเขาสิปิดเขตจังหวัดพิโลกอีกบ่บุเห็นได้ยินข่าวว่ากักโตหลายคนครับนึกว่าตอนนี้อุตส่าห์เปิดเรียนแล้วอุตส่าห์เปิดเรียนแล้วก็สิทำท่าว่าสิปิดอีกล่ะจักสิปิดบ่ย้านอยู่นี่นะครับแฮ่งแต่บ่มีรายได้อยู่ครับโอ้สวัสดีครับคุณจ๊ะจ๋าครับ <laughs> บ่ได้ออกกำลังครับเนี่ยชุดเฮ็ดงานผมครับนะครับเป็นช่วงโควิดก็แต่งตัวทันสบายจังซี่แหละครับบ่ได้แต่งตัวอิหยังหลายเขาให้แต่งตัวได้สบายๆครับนะครับอ่าพี่พี่หยังนี่พี่โซเซียติพี่โซเซียติพี่โซเซียสวัสดีครับนะครับอ๋อเดี๋ยวนะผมอ่านบ่ถนัดมันมืดสวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ต้องระวังครับผมโอ้ครับแม่นครับนะครับทักทายพี่ๆทุกคนทีละคนนะครับเนาะเดี๋ยวหยุดก่อนพี่สมเลิกสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่อดิศรสวัสดีครับพี่โอ้แม่นครับพี่เนาะย่างกลับก็ออกกำลังกายพี่พี่อดิศรพี่พี่ยังอีกเดี๋ยวพี่พัฒพัทรานิตนะครับสวัสดีครับพี่โนงสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะฮะโอ้หายแล้วครับตอนนี้หายแล้วก็คือภูมิแพ้แหละครับเป็นไข้ภูมิแพ้ครับบ่ได้เป็นหยังดอกแล้วก็ พี เอฟ ที วาย จี นะครับผมจักสิเอิ้นชื่ออ้ายจั่งใดเนาะอ่าเอิ้นจั่งซี้เด้อ พี เอฟ ที วาย จี สวัสดีนะครับ <laughs> โอ้โอ้อยู่ทางร้อยเอ็ดแม่นบ่แม่พี่น้องทางอีสานนี่หลายครับผมมีแฮงครับได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อนกลับบ้านย่างไปคุยไปก็มีแฮงเดี๋ยวอ่านไปนำสวัสดีครับพี่เท่นะครับสวัสดีครับอ่าพี่บีบีซีซีเด้อครับเด้ออ่าพี่ทองสุขสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่โอ้โหทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆที่เขามาทักทายกันนะครับเด้อคันแม่นว่าผมตกหล่นท่านใดไปนี่ก็ขออภัยเด้อครับเด้อเนี่ยครับโอ้มีแฮงครับได้ยินพ่อแม่พี่น้องได้คุยกันก็มีแฮง นี่ภูมิแพ้ทำทาสิมาอีกแล้วบ่ได้กินยาครับมื้อนี้ซัดแต่กาแฟนี่ครับชุดทำงานผมมื้อนี้เป็นจังซี่แหละครับย่างไปเรื่อยพายยามมันนึงบ่ได้พายกระเป๋าดอกมื้อนี้ทุกเที่ยต้องใส่ชุดดีๆครับใส่ชุดดีๆเป็นทางการแล้วก็พายกระเป๋าดีๆมื้อนี้ก็แต่ช่วงโควิดนี่สบายแน่ครับเขาให้แต่งตัวธรรมดานะครับแต่งตัวจั่งใดก็ได้มาเฮ็ดงานบ่ว่ากันครับก็บ่เท่าใดมื้อนี้ไปเปิดเทอมวันแรกของมหาลัยครับนะฮะนี่ก็มาทักทายมาบอกข่าวพ่อแม่พี่น้องซื่อดอกครับผมเดี๋ยวนะมีพี่อย่างอีกพี่ทองสุขเด็ดสวัสดีครับพี่ทองสุขโอ้ผมทักทายไปยังเนาะสงสัยทักทายเหรอนะฮะพ่อแม่พี่น้องครับอย่าลืมเด้อทักอ่าโทษทวนอีกนึงอีกเทียนึงบอกผิดอุ้ยยุ่งกับหลายครับคือว่าอ่าทางลุงอรุณฟาร์มเด้อครับพิจิตรเด้อควายงามพิจิตรลุงอรุณฟาร์มพิมพ์ไปนะครับพี่น้องที่ติดตามกันโดนๆก็สิฮู้จักกันอยู่ทางลุงอรุณฟาร์มเพิ่นมีฝากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นมีอันเปิดแบ่งควายนะครับแบ่งควายลูกพันธุ์วัยรุ่นน่ะละวัยรุ่นผมเบิ่งรูปตัวอย่างแล้วโอ้งามหลายหลายตัวเลยนะครับแล้วก็มีควายแม่ควายวัยรุ่นราคาก็เริ่มต้นแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนน้อยๆนี่ละหลักแสนต้นๆนี่ละนะพ่อแม่พี่น้องผมจำราคาทั้งหมดบ่ได้ก็เฉลี่ยเอานะครับก็ราคาบ่แพงดอกก็สิบอกว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนี่คันแวะเวียนผ่านไปหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนี่ก็สามารถเข้าไปชมไปเบิ่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้บอกข่าวกันให้ฮู้เด้ออันนี้ก็คือ <laughs> ซอยประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นแล้วก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปให้ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องคันเมื่อใดนี่ที่ว่าโควิดมันเบาลงนี่ผมสิพาไปเบิ่งหม่องควายงามอีแท้เด้อควายงามที่พ่อแม่พี่น้องนี่สิตกใจ